บางไหนอ่ะ อ๋อ อยู่นู้น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยครับสวัสดีครับเราเจอกันอีกแล้วนะครับจากศูนย์ศิลปวัฒนธรรมนะครับจากผมเองนะครับครูชีพขุนอาจนะครับได้นำศิลปวัฒนธรรมไทยเข้ามาร่วมสมัยกับท่านผู้ชม ท่านชมนะครับว่าระหว่างยักษ์กับมนุษย์นะครับว่าหัวใจใครจะเด็ดดีกว่ากัน วันนี้เป็นวันที่ยักษ์จะต้องพ่ายแพ้ต่อมนุษย์ใช่ไหมครับเสมือนหนึ่ง ทักษิณต้องพ่ายแพ้ต่อประชาชนครับผม ไทย โย เชิญชมโขนเลยนะครับ ในระหว่างนี้ท่านได้พบกับการแสดงโขนเยาวชนตอนยกรบนะครับหรือปราบมารนะครับเมื่อมารร้ายเข้ามาก้ำกายพระรามนะครับจึงได้พาวานรเข้าคุกเคล้าและโจมตี กับ วานร ทั้งสองมนุษย์พี่น้องนะครับ ซึ่งดันด้นมากลางป่านะครับ อดมือกี่มือแล้วครับตอนนี้นะครับด้วยความลำบากยากเย็นนะครับของ คนไทยเรานะครับ ตอนนี้ทศกัณฐ์ได้เข้าต่อสู้กับหนุมานนะครับตอนนี้ไอ้นี่แน่ไอ้ทศกัณฐ์ ลักตัวบัวชวันบรัยรีบกลับไปเดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหนไปที่นั่นนี่อย่าเข้ามาเม จ้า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 ไอ้หนุมานไอ้ตัวดีชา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  ดูครับ พระรามขึ้นเหยียบลอยสูงหนุมานแล้วครับตอนนี้ เอาละครับหนุมานยึดเหนี่ยวไว้เพื่อไม่พระรามตกนะครับช่วยปรบมือเป็นกำลังใจด้วยครับผม มันครับตอนนี้ วันนอนน้อยของเรา เดี๋ยวครับนี่แน่เฮ้ยเฮ้ยน้อยแน่เฮ้ยหนุมานว่าอย่างไงเลยเจ้าทศกัณฐ์จะล็อกตัวกูชวนบรไรนะ คืนความดีให้กับพระรามเดี๋ยวนี้ รู้ไหมว่าพระรามนี่เป็นพระมหากษัตริย์เป็นเจ้าโลกนี่เจ้าจะมาทำลายล้างได้ยังไงไอ้พูดมากนักไอ้หนุมานน้อยแน่จ้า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  มาหน่อยแน่นี่แน่ ครับตอนนี้กำลังได้ชมนะครับจาก การแสดงของศิลปวัฒนธรรมไทยโขนเด็กนะครับนำสมัยนะครับซึ่งยุคโบราณนั้นนะครับ ได้สอนให้คนไทยรู้จักวัฒนธรรมไทยแบบโบราณนะครับวัฒนธรรมไทยของเรานับวันจะหมดไปนะครับ ครับและแล้วก็ได้มีการเจรจาศึกขึ้นมาครับ
เพ่งพินิจ พ่อรูปงามพระรามพระรัก ให้ช่างงนยิ่งนัก ใหญ่ขลาดหนี หรือจะปักหลักสู้ทัพอสุรี เราจะตีเสียให้ตายวายชีวา หยุดว่าจ้าเห่าหอดนอนเจาะปาก พร่ำสบถความชั่วชาติช่างบัดสี ไม่อยากฟังวาจาอสุรี ช่างต่ำช้า สิ้นดี มีแต่เลว ยายต้องการทำลายโลกให้วิบัติ ช่างใจดำไม่สมเป็นกษัตริย์แห่งยักษ์สี ประชาชีทุกร้อนร้าวหรือดี หยุดเสียเถิดสิ่งไม่ดีจะแพ้ภัย ช่างนาขันยิ่งนัก ข้าเฝ้ารอนแรมเหาะระเหตุตามรอยพระรามและพระรักมายังโลกมนุษย์ เพราะเหตุใด จึงมาหยุดลงตรงนี้ นี่คงจะเหนื่อยล้าแล้วละสิ เลยให้หนุมานตัวดีมารับหน้าแทน ท่านทศกัณฐ์ผู้ยิ่งใหญ่ ข้ามิเคยขลาดหนี จะผ่านมากี่ล้านปี ข้ายังคงตั้งมั่นอยู่บนความดีมิจำเป็นต้องขาดกลัวณดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เรามาหา คนดีเพื่อปราบมาร แผ่นดินไทยแผ่นดินทองของพ่อหลวง ชาวไทยรักแหนงหนวงเป็นหนักหนา ความอุดมสมบูรณ์ในพาลา กลับแห้งแล้งเยี่ยงมนตรามาครอบนำ เราจะนำหัวใจแห่งความดี มามอบให้ผู้มีบารมีนำไปช่วยเหลือ หากท่านไม่ยอมละถอยหนี มุ่งหวังจะทำลายแต่โลกนี้ คิดจะแย่งหัวใจแห่งความดี ข้าต้องสั่งสอนเสียทีเถิดท่านทศกัณฐ์เฮ้ออ่ะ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  ท่านกำลังมีเพียงแค่หยิบมือ หรือจะมาหาต่อสู้กับทัพของยักษ์สี ทั่วปัตตภีไม่ว่าหน้าไหนในพระสุธา ต้องตายลงอย่างดาเวทนาเพราะมาอวดดี ในเมื่อเตือนกันดีๆท่านไม่เชื่อ ไม่หยุดยั้งความชั่วละถอยหนี สร้างแต่ความทุกโศกไม่สร้างสรรค์ ลุกอำนาจขาดมโนธรรมจริยธรรม ข้าจะสั่งสอนท่านให้รักจำกับตัวเป็นคนดี
อมพุทธบารมีศรีสยาม ขออำนาจคุณงามความดีจงมีเงอ ผล อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เทพมงคล บันดาลดลปราบมารผ่านแพ้ ภัย ยิงเข้าสู่กลางใจ ของทักษิณ มิสมทวินอยู่บนสวรรค์ชาวสอน ไว้ ให้หัวใจ แตกยับรุกเป็นไฟ แผ่นดินไทยจะได้พ้นทนทุกข์ โอ้ยโอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ ช่างเจ็บปวดเรือเกินหนอพระรามข้ามิอาจต้านทานมนต์ คัง อิทธิฤทธิ์ทักษิณ ดังทศกัณฐ์ มิอาจทำรายร่าง ความ ดี ข้าขอโทษกราบขมา ท่าน พระราม ที่ข้าได้มิเกงขามดังนี้ได้ ข้ายอมสิโลราบกราบขมาปวงชนคนไทย ทักษิณนิสัยแพ้ภัย จากมน ชน โอ้ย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 ข้าขอโทษด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ ข้าก็ไม่ได้มีจิตอาฆาตมาดหมายใดๆ
โอ้ย
ภารกิจเนี้ย มันใหญ่หลวงยิ่งนักแต่ในเวลาเนี้ยสำคัญ คือการนำเอาหัวใจแห่งความดีไปมอบให้ผู้มีบารมี งั้นอย่ารอชีเลยพะยะค่ะโปรดจงช่วยท้าวทศกัณฐ์ก่อนแล้วนำหัวใจแห่งความดีเนี่ย ไปมอบให้คนดีเพื่อใช้ปราบมารยังไงล่ะเจ้าคะ
ดีเจ้าค่ะดีเจ้าค่ะเดี๋ยวลองยกโทษเจ้าค่ะ
ใช่เจ้าค่ะโถได้โปรดเถิดพระเจ้าค่ะ
ยกโทษให้เขา ทักษิณแล้วเขาผิดไปแล้วนะเจ้าค่ะเขาผิดไปแล้วจริงด้วย
ในเมื่อทุกอย่าง คลี่คลายไปในทางที่ดี ในวันอันเป็นมงคลแห่งนี้ พวกเราขออัญเชิญเทพยดา ฟ้าดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มาร่วมอวยพรชัยให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอให้ทุกท่านช่วยกันเปล่งเสียงดังๆว่า ทรงพระเจริญ ทรงพระเจร
ทรงพระเจริญ
ิญ ทรงพระเจร
ทรงพระเจริ ญ
ญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะขอให้พระองค์ท่านทรงเกษมสำราญเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ประยุกต์ไทยแบบโบราณเข้านำสมัยเข้าฟาดฟันอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงณ บัดนี้ท่านได้พบกับการแสดงประยุกต์แบบไทยโบราณกับสมัยใหม่เข้าผสมสารกันยังไงเชิญครับ เป็นไทยไทยนะครับตัวก็ไทยใจก็ไทยนะครับทุกคนทุกคนเป็นไทยตบมือขึ้นพร้อมกันครับ ไทยโย ไทย โย ไทยโยไทยโย
ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทย สุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดี ที่เป็นคนไทยอะ สวัสดีครับ สยามเขาว่าเมืองยิ้มหน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเรือนเคียงกันต้องรักกันเข้าไว้ ยามดีมั่งมีเงินทองพ่อแม่พี่น้ เราก็ยิ้มชื่นใจ ยามใดมันไม่ค่อยดีไม่นายไม่หนีก็ยิ้มสู้กันไป ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทยสุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทยมา เมืองไทยเราใหญ่อุดมพื้นดินดีสมร่มเย็นสบาย ร่วมแรงขยันมันทำหาเชาวกินคำร่วมจิตร่วมใจ
ช่วยตบมือด้วยครับช่วยตบมือเป็นกำลังใจด้วยครับจังหวะพร้อมกัน
เมืองทองของเราชุ่มฉ่ำมีนามีน้ำข้าวปลามากมาย
เยอะคนไทยครับคนไทยเราคนไทยด้วยกัน
อยู่เย็นเป็นสุขอย่างนี้จะเกิดกี่ทีก็ขอเป็นคนไทยอ้าวตัวก็ไทย ใจ ก็ไทย ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทยอ้าว เอาขอเสียงคนไทยดังๆกันหน่อยเร็ว เป็นบุญเป็นวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ฟ้าเมืองไทย อยู่กินบนแผ่นดินทองพวกเราทั้งพ้องยิ้มย่องผ่องใส เรามีพ่อองค์เดียวกัน เป็นมิ่งขวัญเป็นศูนย์รวมดวงใจ ลูกขอถวายชีวิตจะเป็นคนดีของประเทศไทยอ้าวตัวก็ไทย ใจ ก็ไทย สุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทย สุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีชาติไทยชัยโย
โย ไทยโย ไทยโย
เราคนไทยด้วยกันนะครับจะรักกันไว้ต้องใช้สองมือนะครับทุกคน
ครับสองมือพองพลังนะครับทรงพลังของสองมือเรา ครับจับมือกันไว้ครับเราเป็นคนไทยจับมือกันไว้สามัคคีมาแล้วฉันกันครับ
อ้าว ใครลุกขึ้นเต้นขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยกันทุกคนเลยแล้วจะแตกต่างกันมันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าไม่แตกแยกเราก็ไม่แตกกันจะขวาจะซ้ายถนัดใครถนัดมันถ้าจะกอดกัน อ้าว มันต้องใช้สองมืออ้าว ไม่ว่าจะดำจะขาวจะสั้นจะยาวเราก็ไทยทั้งนั้น ไม่ว่าจะเตี้ยจะสูงอยู่คนละมุมมันก็ไม่สำคัญ หนังดีต้องมีหลายอารมณ์ มันถึงจะกลมกล่อมกันไป แต่ถ้าเป็นหนังไทยยังไงยังไงลงท้ายต้องรักกัน จะแตกต่างกันมันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าไม่แตกแยกเราก็ไม่แตกกันจะขวาจะซ้ายถนัดใครถนัดมันถ้าจะกอดกันต้องทำยังไง มันต้องใช้สองมืออ้าว ก็อย่างกับผัดเปรี้ยวหวานน้ำส้มน้ำตาลมันก็ต่างสำคัญ จะหล่อจะงามจะสวยจะแขกจะมวยก็รวมด้วยช่วยกัน ลูกตะกอมันต้องขัดกันนะ ไม่งั้นมันก็ไม่กลม ต่างที่รสนิยมแต่คุณกับผมก็ชาตินิยมเหมือนกันนะ ป้าพวกเรา ด้วยรักและความผูกพัน อีสานใต้กลางออกเหนือจะหนุ่มนาข้าวจะสาวนาเกลือก็รวมเลือดเนื้อเป็นชาติเชื้อไทย เอ้า ขอเสียงคนไทยอีกสักครั้งหน่อยแล้ว เอ้า พร้อมกันจะแตกต่างกันมันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าไม่แตกแยกเราก็ไม่แตกกันนะจะขวาจะซ้ายถนัดใครถนัดมันถ้าจะกอดกัน มันต้องใช้สองมือจะแตกต่างกันมันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าไม่แตกแยกเราก็ไม่แตกกันนะจะขวาจะซ้ายถนัดใครถนัดมันถ้าจะกอดกันมันต้องใช้สองมือ ถ้าจะกอ อดกัน มันต้องใช้สองมือ ขอบคุณมากนะคร
คัรับ
บ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ขอเสียงตบมือให้กับน้องๆโขนสักครั้งหนึ่งนะครับ
ครับครับขอบคุณมากนะครับที่ปรบมือกำลังใจนะครับวันนี้สนุกสนานนะครับ
ครับ คราวนี้นะฮะ กรี๊ดให้นักร้องสักครั้งได้ไหมครับ ขอบพระคุณมากครับขอบคุณท่านจริงๆนะครับก็วันนี้
ครับ
พวก
ก็ของเราหน้าที่เราแค่นี้ใช่ไหม
<laughs> หมดแล้วนะครับ
<laughs> ครับที่จ
ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่
ริงเราอยากจะอยู่กับเพื่อนๆนะ
จริงๆอยากจะอยู่ครับอยากจะอยู่มากเลยอยากจะอยู่ร่วมสนุกกับทุกๆคนเลยนะครับ นะฮะอะไรนะฮะ ต่อเลย <laughs> พอดีเดี๋ยวมีนักพูดขึ้นมาอีกครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับก็เดี๋ยวเราพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับ
<laughs> ต่อเลยอ่ะ ครับ
ขอเสียงตบมือดังๆสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับที่ปรบมือกำลังใจสวัสดีครับสวัสดีครับ